สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเซลล์มิ้นอีกแล้วนะคะ ในช่อง YouTube ของมิ้นฟอร์ดนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะมิ้นพามารีวิวนะคะ ชุดแต่งนี่เลยค่ะ เจ้า cab เตี้ยนะคะ ตัวนี้เป็น XL นะคะ cab เตี้ยนะคะโฉมเก่าราคาอยู่ที่ 632,000 บาทนั่นเอง มาดูกันว่ามิ้นแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยเนาะด้านหน้าเนี่ยที่เห็นเลยก็ เป็นกันชนหน้าเหล็กนะคะของ Outlander ค่ะ โอ้โห อันนี้แข็งแรงมากๆนะคะ คุณลูกค้าใครที่จะปาฐะก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับห่วงนะคะโอเมก้าสีแดงนะคะ2ห่วงเลยค่ะ ส่วนกระจังหน้านะคะยังคงเป็นกระจังหน้าตัวเดิมเนาะลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนนะคะ แล้วก็เก็บรายละเอียดให้ลูกค้าคือใส่ครอบไฟหน้านะคะ ให้กับคุณลูกค้าทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะไฮไลท์ก็คือตัวนี้นะคะเปลี่ยนล้อและแม็กให้กับลูกค้านะคะ เป็นขอบ 16 นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/70 R16 นั่นเองนะคะ ก็เป็นลายยอดนิยมเหมือนกันเนาะตัวนี้นะคะสำหรับแม็กนั่นเอง ตัวนี้นะคะเครื่องยนต์ 2.26 สปีดนั่นเองนะคะ มีความพิเศษภายในอีกมาดูกัน ความพิเศษภายในนะคะ ตัวนี้นะคะมินได้เปลี่ยนจอ Android นะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ ขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ สามารถดู YouTube ดูอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดเนาะและที่พิเศษก็คือเปลี่ยนเบาะหนังให้กับคุณลูกค้านะคะ ทั้งสองข้างเลยแล้วก็ ใส่พรมกระดุมให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูแคปกันบ้างนะคะ นี่ดูกว้างขวางนะคะ สวยงามนะคะ สะดวกสบายมากนะคะสำหรับตัวนี้เนาะมาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็แถมเป็น roll bar เหล็ก Outlander ให้อีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะก็ใช้งานได้จริงนะคะ แข็งแรงมากเนาะ แล้วก็เก็บรายละเอียดให้กับลูกค้าคือใส่ข้อไฟท้ายให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ ราคาไม่แพงนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แอบกระซิบว่าสามารถฟรีดาวน์แล้วได้ชุดแต่งแบบนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าถ้าใครสนใจนะคะ ก็โทรมาหามินได้นะคะที่ 092-8416481 ค่ะ หรือว่าจะทักไลน์ inbox Facebook มาก็ได้นะคะ มินยินดีให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ YouTube มิ้นฟอร์ดเอาไว้ด้วยจะได้ไม่ลืมกันเนาะสำหรับวันนี้มินต้องขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามินมีอะไรมารีวิวนะคะ จะมาให้ดูกันอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ